ป้าตู่ตกเวทีนะ เพนเข้าใจว่าช่องเพนน่ะมีปัญหาเพนตกใจมากเลยนะ ออกไปแล้วก็เข้ามาใหม่ ออกไปแล้วก็เข้ามาใหม่ พอได้โคตัวหนึ่งตัวที่สองก็ค้าง ค้าง เอ๊ะ เป็นอะไร แต่คอมเมนต์ก็ยังวิ่งอยู่นะ แต่เราอ่ะไม่สามารถที่จะเห็นเห็นป้าตู่ได้ คอมเมนต์ก็ยังวิ่งวิ่งเขาก็ยังคุยกันปกติอยู่นะ เราก็เอ๊ะ เป็นอะไร เป็นอะไร คราวนี้ก็เลยลองเปลี่ยนบ้าน เปลี่ยนบ้านก็เป็นเหมือนเดิม อ่า จน จนสุดท้ายอีกพักใหญ่เลยนะ พอเอาบ้านที่สองมาก็เข้าออกเข้าออกอยู่งั้นแหละ คือเรา เราไม่ เราไม่รู้ว่าป้าตู่ตกเวทีไง เรา เราเข้าใจว่าเป็นที่โทรศัพท์เราเป็นที่สัญญาณเราไง เราก็พยายามเปลี่ยนบ้านดู เอาสลับ ไวไฟ ดูอะไรเงี้ย ก็ไม่หาย อ๋อ จนสุดท้ายก็คือแบบว่ามันตัดออกไปเองอะ ตัดออกไปเองแล้วก็เป็น เป็นคลิปคนอื่นอะไรเงี้ย เราก็เลยถึงได้รู้ว่า อ๋อ ป้า ป้าตู่เขาลงไลฟ์ไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ พี่โตเกียวนะคะ จากแดนนี่นะคะ ช่างโจ้จากคุณโตเกียวนะคะ พี่ถาปณีจากคุณโตเกียวนะคะ อ๋อ ไฟฟ้าดับเน็ตหลุดลงไม่ได้อีกใช่ไหมคะ อืม อ๋อ ไฟดับแล้วก็ คือเราใช้ ไวไฟ ที่บ้านใช่ไหมคะ อืม อร่อย หมดทุกอย่างทุกคน เหลือแต่มะนาวกับพริก หมดเกลี้ยงเลยค่ะ ดูผักน่ากินมากเลย ขาวจั๊วะเลยค่ะทุกคน อ่ะ กินหมดแล้วเรียบร้อย อืม ถ้ามีน้ำอัดลมชื่นใจสักแก้วคงจะดีมากเลยนะทุกคนเนาะ เผ็ดๆอย่างนี้นะคะ ใช่ค่ะป้าตู่เพนชอบมาก ไม่ว่าจะเป็นเมนูอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าไม่มีผักเพนไม่กินนะ แม้กระทั่งลูกชิ้นนะ ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นทอด น้ำจิ้มเนี่ย ถ้าไม่ร้านไหนไม่มีผักเพนไม่ซื้อนะ ไม่งั้นเพนก็ต้องซื้อมา เพนชอบกินผักมากค่ะ เมื่อวานนี้ก็ซื้อลูกชิ้นมาโลนึงนะคะ ซื้อมาอบ เราก็ด้วยความซื่อเนาะ คุณลุงบอกว่าไปซื้อลูกชิ้นมากินหน่อยใช่ไหม เราก็ขับรถไปที่ตลาดนัดเลยนะ ห่างไปประมาณสักสองกิโลนี่แหละ เขาอะบอกให้ซื้อเป็นไม้สักสามไม้ เราล่อไปเลยหนึ่งกิโล เออ แล้วก็มาอบเต็มจานเลยทุกคนเมื่อวานเนี้ยตอนเย็นอ่ะ เออ <laughs> คุณลุงบอกว่าฮะ ซื้อลูกชิ้นนี้มาเหรอบอกอืม ที่สั่งเหรอให้ซื้อเป็นไม้ แค่สามไม้พอ เราล่อไปเลยหนึ่งกิโลเก้าสิบบาท <laughs> แล้วก็มาอบเต็มจานเลยบอกว่าทำไมอบเยอะจังอะก็เอาก็ไม่รู้ดิก็เห็นทุกทีก็กินเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ <chuckles> จองผักใช่ไหมป้าตู่ป้าตู่ดูผักดิเคยซื้อมาจากวังน้ำเขียวที่วันอาทิตย์อะค่ะ กลับมาจากกลับมาจากงานบวชอะค่ะป้าตู่เนี่ยดูสิ เขาขายขีดละสิบสองบาทอะค่ะเนี่ยโลละร้อยยี่สิบแต่นี่มันจะช้ำๆหน่อยเพราะว่าเพราะว่าเป็นเอาใส่ตู้เย็นไว้อะค่ะ เนี่ยชอบมากเลยผักอันนี้มันกรอบมากเลยนะคะป้าตู่เป็นชอบมากชอบจริงๆผักเนี่ยขาดไม่ได้เลยอะ แล้วที่บ้านน่ะกินกันแบบโอ้โหกินกินผักกันเก่งทุกคนเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ จองมะนาวครับ <chuckles> จองมะนาวใช่ไหมน้องโจ <chuckles> บักนาวพี่เพนกับกินบ่เหลือน้องโจ กินบ่เหลือบักนาวก็ได้พี่โตเกียวครับนะคะ จากช่างโจนะคะ อิ่มเรียบร้อยนะคะ ทุกคน อิ่มอร่อยเรียบร้อยนะคะ นานๆช่องสตอรี่จะได้ขึ้นสักทีนะคะ ทุกคนค่ะ มาเรามาโมดูหน้ากัน ดูหน้าสดๆกันนะทุกคน เดี๋ยวทุกคนก็จะตกใจเพจนี้กันหมด <coughs> หัวฟูนะคะทุกคนค่ะ อ่า เอาไปห่างๆหน่อย <laughs> อ่าทำไมเราแก้มป่องเพราะเรากินเยอะ <chuckles> หัวก็ฟูนะคะทุกคนค่ะ มันมันห้าโมงแล้วทุกคนมันห้าโมงแล้วมันมันหกโมงมันจะทุ่มแล้วนะคะทุกคน มันก็ต้องโทรมเป็นธรรมดานะทุกคนนะ <chuckles> มันจะสวยตลอดตลอดเวไม่ได้นะทุกคนเออวัยนี้แล้วนะ <chuckles> แสงมันได้ประมาณนี้นะทุกคน ไฟมันอยู่บนหัวเนี่ยค่ะ ส่องลงมาแล้วมันก็ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกท่านค่ะห้าท่านกับยี่สิบเอ็ดไลค์นะคะ ทุกคน เดี๋ยวขอคุยอีกสัก สิบนาทีนะทุกคนค่ะ อีกสิบนาทีนะคะ วันนี้ไหนๆก็ได้ขึ้นพอมีเวลานั่งเมาส์นั่งมอยนะคะ ขออนุญาตทุกท่านหรือว่าทุกท่านมีธุระ ออกไปได้เลยนะทุกคนเอ่อน้องแนนนี่ก็มาหาพี่เพนตั้งแต่ทีแรกเลยน้องแนนนี่จ๋าขอบคุณน้องแนน